ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หนังสือคณิตศาสตร์ป สาม อันนี้นะคะ อ่า และทีนี้นักเรียนก็เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ โอเค คราวนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ อ่า ดูข้อแรกค่ะ อันนี้นะคะก็ให้เรานำจำนวนนะคะที่เป็นหลักหลักเดียวเนี่ยหนึ่งหลักเนี่ยคูณกับจำนวนที่ไม่เกินสี่หลักนะคะ อ่าทีนี้ เขาก็จะให้เป็นช่องช่องตารางมาใช่ไหมคะ เราก็จัดการเขียนตัวเลขให้ตรงกับหลักที่เขาให้มานะคะ ก็คือตัวตั้งก็จะเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่าแบบนี้เนาะ ตัวตั้งเป็นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วตัวคูณก็คือหกถูกไหมคะ ทีนี้เราก็จัดการคูณกันนะคะ อ่าเดี๋ยวครูขยายเพิ่มนะ อันนี้หกนะคะมาคูณกับศูนย์ได้อะไรลูก ได้ศูนย์ถูกไหม ต่อไปหกมาคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะคะ อ่าต่อนะ ก็เอาหกไปคูณกับหนึ่งนะคะ ก็ได้หกนะ ดังนั้นอันนี้ก็เลยจะตอบหกร้อยนะคะ นี่แบบนี้เลยนี่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่าแล้วเราทำข้อสองกันต่อนะคะ อ่ามาดูข้อสองนะลูก คราวนี้นะคะ เราก็เขียนตัวตั้งเป็นสองร้อยนะคะ จากนั้นตัวคูณนะคะก็คือเลขสองนะคะ ตัวคูณก็คือเลขสอง เราจัดการคูณทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ เอาสองมาคูณศูนย์นะคะ ก็จะได้ศูนย์นะ ต่อมาเอาสองมาคูณศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ศูนย์นะคะ แล้วก็เอาสองมาคูณกับสองอันนี้นะคะ ก็จะได้สี่นะคะคำตอบก็เลยจะเป็นสี่ร้อยนะคะ นักเรียน อืมสี่ร้อยนะ ต่อไปนะคะ ไปข้อสามต่อเลยนะ ถ้าหากว่านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อน แล้วก็จดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนได้นะคะ โอเคนะ ต่อไปข้อสามนะคะ อ่า ต่อไปข้อสาม ข้อสามเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูดูโจทย์แป๊บนึง อ่า โอเค ข้อสามเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะลูก ให้เขียนตัวเลขที่เป็นตัวตั้งไว้นะคะ ก็คือสามร้อย จากนั้นก็เขียนตัวเลขที่เป็นตัวคูณก็คือสามถูกไหม สามไปคูณกับศูนย์นะคะ ก็ได้ศูนย์นะ เอาสามไปคูณกับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อมาเอาสามไปคูณกับสามนะคะสามคูณสามก็ได้เก้าถูกไหมสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้านะคะ ถ้าตามสูตรคูณเนาะโอเคนะคะ เราก็เขียนต่อไปเลยนะคะว่าเก้าร้อยนะคะ ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ถึงข้อที่หกเนี่ย เดี๋ยวให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาส่งครูวันหลังนะคะ เดี๋ยวจะนัดวันส่งงานนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปนะคะ ในหน้าที่เจ็ดอ่า ในหน้าที่เจ็ดสิบสามนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบสามมาดูข้อเจ็ดก่อนนะคะ ข้อเจ็ดเราก็จัดการเขียนตัวตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ นักเรียนพยายามเขียนตัวเลขเยอะๆเป็นตัวตั้งนะคะ มันจะได้คิดง่ายๆเนาะ แล้วก็เขียนตัวคูณก็คือเลขสองนะคะ จากนั้นเอาสี่มาคูณสองนะคะสี่มาคูณสองได้แปดเนาะ แล้วก็เอาสองไปคูณสามนะคะ ก็ท่องแม่สามหรือแม่สองก็ได้นะคะ สมมุติอ่ะครูท่องแม่สามนะสามหนึ่งสามสามสองหกถูกไหมอ่า ต่อไปนะคะ เอาสองไปคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้สองนะคะสองหนึ่งสองเนาะ เราก็เขียนคำตอบไปเลยนะคะ ก็คือสองร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะคะ โอเค มาต่อนะลูก ต่อมาข้อแปดลูก เราเขียนตัวตั้งเลยนะคะ ได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวคูณก็คือสามคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะสามคูณหนึ่งได้สามใช่ไหมเออ แล้วก็เอาสามมาคูณสองนะคะสามหนึ่งสามสามสองหกนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะ ต่อมาเอาสามมาคูณกับสองนะคะสามหนึ่งสามสามสองหกนะคะ เราก็จัดการเขียนคำตอบนะคะ เป็นหกร้อยหกสิบสามนั่นเองนะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้าเราก็เขียนตัวตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือสองร้อยสิบสองนะคะ แล้วก็เขียนตัวคูณคือสี่จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำสี่มาคูณสองนะคะ ก็จะได้แปดแล้วก็นำสี่มาคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้สี่เนาะ แล้วก็นำสี่มาคูณสองเหมือนเดิมนะคะสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดนะคะ ข้อนี้คำตอบก็เลยจะเป็นแปดร้อยสี่สิบแปดนั่นเอง ทีนี้นะคะในข้อที่สิบถึงสิบสองเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านด้วยตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจหรือเปล่านะคะ กับสิ่งที่ได้เรียนไปเนาะ อ่าทีนี้นะคะไปทำการบ้านในหน้าถัดไปนะคะ ในหน้าที่สอง อันนี้นะคะก็จะมีตัวเลขที่ยากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถเราใช่ไหมอ่า เราก็จัดการเขียนตัวตั้งเลยค่ะสามร้อยสิบแปดนะคะ ตัวตั้ง เขียนห่างๆกันก็ได้นะคะ นักเรียนจะได้ไม่สับสนเนาะว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนมันอยู่หลักไหนนะคะ อ่ะเอาห้ามาคูณแปดก่อนค่ะ คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะเราก็ท่องแม่ แม่อะไรลูกแม่แปดนะคะ หรือแม่ห้าก็ได้อ่ะท่องแม่แปดนะแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบนะคะแปดห้าสี่สิบอ่ะ จัดการนะคะ จัดการเขียนลงไปเลยนะ เดี๋ยวครูขอย้อน อีกสักรอบหนึ่งเนาะก็คือว่าแปดคูณห้าเนี่ยเดี๋ยวครูจะเขียนข้างๆให้นะแปดคูณห้าเนี่ยจะเท่ากับสี่สิบใช่ไหมคะ ทีนี้ นักเรียนก็จะเห็นว่าเราจะต้องมีการทดถูกไหมเราเขียนศูนย์ลงไปก่อนนะคะจากนั้นเราก็ทำการทดด้วย สี่นะคะทดด้วยสี่ ทีนี้ทำยังไงต่อเราก็เอาห้ามาคูณหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นห้าหนึ่งห้าถูกไหม แต่ว่า เราจะตอบห้าตรงนี้เลยไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะเราจะต้องทำการบวกตัวเลขที่เราทดไว้ด้วยนะคะก็ห้าบวกสี่เนาะก็ได้เก้านะคะก็จัดการเขียนลงมาเลย จากนั้นเอาห้าไปคูณสิบสามนะคะ อ่ะห้าคูณอ่ะขออภัยค่ะเอาห้าไปคูณสามนะคะ ห้าคูณสามหรือสามคูณห้าก็ได้นะอ่ะสามคูณห้า ก็ได้เท่าไหร่ลูก ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าถูกไหม เราก็จัดการทำไงคะ เขียนลงไปเลยค่ะเขียนเป็นสิบห้าลงไปเลยนะคะอันนี้นักเรียนไม่ต้องทดแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขข้างหน้าแล้วนะคะเราตอบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้เลยนะคะข้อนี้ก็เลยตอบว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เออ แล้วเราก็จัดการเขียนลูกน้ำนะคะเวลาเขียนลูกน้ำก็คือให้นักเรียนนับว่าสามตัวเมื่อไหร่ตัวเลขสามตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็เขียนลูกน้ำได้นะคะ โอเคต่อมาข้อสองนะคะข้อสอง สองร้อย เก้าสิบสี่นะคะสองร้อยเก้าสิบสี่ มาคูณกับเจ็ดนะคะเราจัดการคูณทีละคูณทีละหลักนะคะก็คือคูณหลักหน่วยก่อนเนาะ เจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดคูณสี่อ่ะท่องสูตรคูณพร้อมครูนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดถูกไหม เราก็จัดการทดนะคะโดยการเขียนเลขแปดก่อนนะคะแล้วก็ทดเลขสองไว้บนเลขเก้านะคะ จากนั้นเราทำการคูณในหลักสิบนะคะ จะได้ว่าเก้าคูณเจ็ดนะคะ อ่าเก้าคูณเจ็ดก่อนนะ จะได้ว่าเก้าคูณเจ็ดเนี่ยมันได้เท่าไหร่คะมาท่องสูตรคูณพร้อมครูนะอ่ะเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามใช่ไหมอ่า ได้หกสิบสามนะลูก เราก็ทำการยังไงคะ ยังไงเราสามารถเขียนเลขสามได้เลยไหม ไม่ได้นะคะยังเขียนเลขสามเลยไม่ได้เราจะต้องบวกสิ่งที่ทดไว้ก่อนนะคะ ก็หกสิบสามบวกอีกสองนะคะก็เป็นหกสิบสี่หกสิบห้าใช่ไหม อ่าเราก็เขียนเลขห้าไปนะคะแล้วก็เอาเลขหกเนี่ยทดไว้กับเลขสองนะคะ เออ สังเกตไหมว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนไอ้ตัวเลขที่เป็นหลักหน่วยแล้วไอ้ตัวเลขที่มันเป็นหลักสิบหรือว่าหลักถัดไปเนี่ยก็จะเอาไปทดนะคะแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้ เราก็เอาเจ็ดมาคูณสองต่อนะคะเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ถูกไหมเจ็ดคูณสองได้สิบสี่แล้วก็เอาไปบวกอีกหกนะคะก็สิบสี่แล้วก็สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเท่าไหร่คะ สองพันห้าสิบแปดนะคะสองพันห้าสิบแปด อ่า โอเคต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามห้าร้อยสามสิบสองคูณด้วยหกนะคะ ห้าร้อยสามสิบสองคูณด้วยหก เราจัดการคูณทีละหน่วยเหมือนเดิมนะคะคูณทีละหลักนะคะก็คือคูณหลักหน่วยก่อนเนาะก็จะได้หกคูณสองนะคะได้สิบสองใช่ไหมคะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองนะคะ เราจัดการเขียนสองแล้วก็ทดด้วยหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้นะหกคูณสองเท่ากับสิบสองนะคะ อ้าวทีนี้ทำไงต่อนะคะเหมือนเดิมเราเอาหกไปคูณสามนะคะหกคูณสามได้เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้หกคูณสองได้สิบสองแล้วใช่ไหมหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดนะคะหกสามสิบแปด เราก็ จัดการเอาสิบแปดมาบวกกับที่ทดไว้หนึ่งนะคะก็ได้เป็นสิบเก้าถูกไหม สิบเก้าแล้วก็ทดหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการคูณในหลัก ในหลักร้อยต่อนะคะก็เอาห้ามาคูณหกนะคะเอาห้ามาคูณกับหก ห้าคูณหกได้เท่าไหร่ลูก ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหก สามสิบนะคะห้าหกสามสิบ เราจัดการทำไงต่อคะอย่าลืมนะว่านักเรียนจะต้องบวก ตัวเลขที่ทดไว้ด้วยนะคะสามสิบบวกกับอีกหนึ่งได้เป็นเท่าไหร่ลูก ได้เป็นสามสิบเอ็ดถูกไหมเราเขียนไปเลยค่ะสามสิบเอ็ดแบบนี้เนาะ อ่าเวลาตอบก็คือตอบสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแบบนี้นะคะ โอเคนะอ่าต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่นะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคูณห้านะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคูณห้าอ่า เราก็เอาห้ามาคูณเจ็ดก่อนเนาะ อ่าท่องพร้อมครูนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าถูกไหม ใส่ห้าทดสามนะคะใส่ห้าทดสาม ทำยังไงต่อเราก็เอาห้ามาคูณในหลักสิบต่อนะคะ ก็จะได้แปดคูณกับห้าถูกไหมอ่ะท่องแม่แปด แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบสี่แปดสาม อ่ะเอาไว้นะคะอ่ะคูณแล้วแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้า สี่สิบนะคะแปดห้าสี่สิบ อย่าลืมว่าต้องเอามาบวกที่ทดด้วยนะอ่าสี่สิบบวกสามก็ได้สี่สิบสามถูกไหม อันนี้ก็ใส่สาม ทดสี่นะคะใส่สามทดสี่ เออจากนั้นนะคะก็เอาห้ามาคูณกับเก้านะ ท่องพร้อมครูนะคะท่องแม่เก้าพร้อมครูนะ เก้าคูณห้านะคะก็เริ่มจากเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้าถูกไหมแล้วก็เอามาบวกกับที่ทดไว้ด้วยนะคะสี่สิบห้า สี่สิบห้านะคะก็บวกไปสี่นะ บวกไปสี่ตรงนี้ใช่ไหมก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก ห้าบวกสี่เป็นเก้าใช่ไหมแล้วก็หลักสิบก็ไม่มีอะไรเนาะดึงลงมาเลยก็เลยได้เป็นสี่สิบเก้านะคะ อ่า เราก็เลยตอบว่าข้อนี้คือ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า นั่นเอง นะคะ โอเคนะ ทีนี้ข้ออื่นๆ ข้ออื่นๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำด้วยตัวเองนะคะ เป็นการบ้านนะ อันนี้นะลูก เออ อันนี้ทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อนะคะ